คุยมึงบอกมันไปด้วยนะว่าไม่มีแบบนี้ละนะ
ได้ครับพี่ได้ได้
ผมแก้แล้วผมแก้แล้วเป็นไง
อ่า
เก่งครับเก่งเก่งครับ
ได้พี่ ใช่ไหมโถอยู่แล้วครับพี่ติขอบคุณมากครับ
เก่ง ครับเก่ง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 
นะครับ
พี่ครับ
ขอกาแฟได้ไหมพี่ขอกาแฟได้ไหมขอกาแฟได้ไหม
ซื้อชานม ไม่ได้ครับไม่ได้ครับ
เสียวอะเสียวอะมันแก๊งผมมันเล่นมึนๆอยู่ไม่รู้ พี่ขอกาแฟหน่อยพี่พี่ติขอซื้อหน่อย
ไม่ได้ครับ
ซื้อ
เอ้ยแต่กฎแต่กฎพวกนี้ไม่มีแล้วนะไอ้บ๊อบกฎที่มึงเล่นวันเนี้ย
อ่าครับพี่มันจะเป็นกฎยังไงแทนล่ะ
สู้ๆครับน้อง
ไม่มีเหมือนเดิม
เป็นน้องผ่อนละ
เหมือนเดิม เหมือนที่มึงเล่นกันก่อนหน้านั้นนะถ้ามึงไม่ตีกันก็เรื่องของมึงเพราะว่าทีซีปิดตีสอง
ใช่ตอนแรกผมก็เล่นกะแผนมันอยู่งั้นอะมันไม่ออกจากรถอะ ผมก็กะจะเล่นนะให้แม่งถึงตีสองอะถ้ามันไม่ออกจากรถอะ
เออ
ผมก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วไง
เออ
ก็เดี๋ยวสร้างสนามมา ไปเล่นในนั้น จะไม่ต้องมีรถ
ได้
ไอตีอยู่กันบ่ายหนึ่งกูอะ
ไม่แล้วพี่กาแฟกาแฟผม
เมื่อวานอะ
ฮะทำอะไรบ่าย
อยู่กันบ่ายหนึ่งออกเข้าเซิร์ฟใหม่ดูของไม่มีของเฮียอะไรกูซื้อเลยยัดแม่ ปวดหัวตึ๊บเลยเฮียอะไรก็ไม่เข้าใจตั้งแต่คุยอะไรไม่รู้ไอ้เฮียเยอะแยะไปหมดเลยไอ้เฮีย หาข้อมูลแล้วนั่งดูแล้วไอ้เฮียมีท็อกมีช่องคนไทยอยู่ช่องเดียวไอ้สัตว์ แต่กูเข้าใจในในในอีกมุมหนึ่งด้วยนะก็คือมันน่ะมีสองสาย
อืม
สายป้อมกับสายตี
อืม
สายตีโคตรเหนื่อยเลยกูเห็นแม่งเล่นอ่ะแม่งวิ่งทั่ว map เลยเหี้ยแต่สายป้อมมันสบายวางไว้ป้อมหนึ่งแล้วก็รอมันอะ
เรื่องบอสอะดิมันก็ต้องครึ่งครึ่งเก่งทั้งคู่
เออมันก็มีบอสด้วย
ไอเซิร์กไอเซิร์กอยู่เลย
มันมีลอตเตอรี่ด้วยเหรอวะพี่
ไม่รู้วะ มันเบอร์ที่อะไรไม่รู้เลย ทำไมวะ
เปล่าก็จะบอกมันก่อนไงถึงว่าถ้าวันนี้ไปเล่น อยากได้ item tier สูงแม่งไม่ได้เลย
ไม่มีอ่ะไม่มีเบอร์มันอ่ะมีเบอร์อะไรมันวะ
ไม่มี
เอาเออ
เจ็ดสี่เจ็ด มาแล้วพี่เจ
อ่าเดี๋ยวไม่คุยเหรอ
ผมคุยก็ได้ครับ
โอเคโอเคได้
เฮ้ยเฮ้ย
อ่าฟังดีจีใครเป็นคนคุย
ผมครับผม
โอเคสรุปอ่าทุกอย่างจบนะครับ ดีจีไฟห้าสี่ชนะทุกอย่างจบที่มีปัญหากันมาแล้วก็ มี ศึกสงครามสามล้านครับผมเลขสิบสอง
โอเคแป๊บนึงครับ
เอ้ยไอพี่นายรับไอ้ทัศซื้อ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  มารับเงินหน่อยทัศซื้อ
ถ้าถ้าสื่ออ๋อ
เลขสามสามเจ็ดหก เดี๋ยวไปบอกเขาสามเจ็ดหกรับศึกสงคราม
แจกเหรียญเลยได้ครับพี่
เอ้ยรอบก่อนเขายังไม่ได้ด้วยนะ ได้
กระเป๋ากระเป๋าอะไรนะพี่
ได้ฝั่งละแปดได้ฝั่งละแปดกระเป๋าสามเจ็ดหกครับสามเจ็ดหก กิมกิมที่ในตัวพี่มีอยู่เนาะ สามจุดหก
เดี๋ยว
ดีจีกระเป๋าอะไรจ๊ะ
ตีห้า
เอาอันนี้ไหม เอา
ดีจีครับใครเก็บเหรียญ
ไอ้ต้นไม่ต้นมาเรียนนะ
ป่ะ
ไอ้หัวดำครับ
โอเค
ขอบคุณครับ
ขออนุญาตนะครับ
ไม่เอาครับไม่เอา
โอเคได้ครับเดี๋ยวอันไหนที่เป็นส่วนที่จะแจ้งมายังสภาทั้งเรื่องสภาหรือเรื่องที่มีปัญหาของแก๊ง ส่งหลักฐานมาได้ภายในยี่สิบชั่วโมงนะที่ที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ส่วนอันไหนเป็นของนายกก็รวบรวมภายในยี่สิบชั่วโมงส่งให้นายกได้เลย มีอะไรจะคุยกันต่อไหม
บอกกฎมันด้วยเฉยๆเรื่องนั้น
กฎล่าสุดที่ปรับมาก่อนที่หลังรีที่ให้มาเล่นในรูปแบบอันเนี้ยมันมันจะไม่มีแล้วนะก็จะวนกลับไปในรูปแบบเดิม รูปแบบที่เล่นกัน
อยู่ไหนเนี่ยกูอยู่กับเจเนี่ย
เสนอไปพี่เฉยทำเป็นวงเลยผมบอก
อันนั้นเดี๋ยวเดี๋ยว recheck ต่อให้แต่ณปัจจุบันก็เอาตามตามแบบเดิมไปก่อน สองฝั่งมีอะไรจะคุยกันไหม
ไม่มีครับไม่มี
ไม่มีครับ
แยกย้ายได้ครับไม่มีแยกย้ายได้เลย
ต่อครับต่อฮะอ๋อจะถึง จะได้เป็นไหน
ว่าไง
ไอเหรียญนะพี่ให้ของ เอ ซี เรื่อง
เออว่ะยังดิ
อ่ะลุ้นหวยหนึ่งใบ
ใครรับเหรียญวะเนี่ยเขาเจียไปไหนเขาเจียยังไม่ยังไม่รับเหรียญใช่ไหม
แปดสามสี่สองห้าสองมันคิดว่าเลขพวกนี้จะถูกไหมไม่
ทำไมกูมีจำกัดวะกู ยังไงเนี่ยมีทั้งหมดสามสิบใบกูเปิดไม่ได้วะเต๋หรือต้องมีเงินในตัว
คลิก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 ซ้ายที่ป้ายที่แผ่น
อย่าไปซื้ออย่าไปซื้อ
ถ้าที่หนึ่งวันได้เท่าไหร่อ่ะพี่ตี
ก็หมด
เห็นได้วะ
ยี่สิบเจ็ดล้านเนี่ยพี่
มันขึ้น error วะ
ตีเล็กอ่ะ ไหนอ่ะ
รอให้สะสมกันก่อนไงมันแบบบางบางอันมันใช้เยอะ
พี่ตียังเจกำลังแต่งเพลงดิสพี่อีกแล้วไม่ใช่กูไอ้เหี้ย กูไปทำอะไรให้ยังเจมันเจ็บช้ำน้ำใจล่ะ ฮะกูไม่ได้มีข้อพิพาทอะไรกับน้องมันหน่อย
ไปดีกว่าไหม
อาจจะมีจำกัด ถ้าเป็นรถเนี่ยมันจะจำกัดจำกัดคันมีไม่กี่คัน ถ้าใครแลกกล่องก็ได้ไปก่อนนะ ครับ
วันนี้วันนี้วันนี้ลุงเดือดเลยเหรอ
ฮะ
เดือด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  เอารู้ได้ไงเนี่ย
เขาเล่ามาเขาเล่าให้ฟัง
อ๋อไม่มันมีปัญหานี่หมายถึงคือมันไม่ตีกันมันไม่ตีกัน แล้วก็ เอาเดมันไม่ตีกันกูก็เลยไอ้เฉยมันโทรมาว่าให้เราจะแก้ปัญหาอย่างนี้ไงกูก็เลยมีแก้แก้ไว้ให้แต่มันก็ไม่มีใครพอใจไง
เขาหาว่าเอียง
ไม่ไม่มันไม่ได้หาว่าเอียงมันไม่ได้หาว่าเอียงไอ้ที่ออดแบบมาพูดว่ากดกูมันเยอะแยะไปเบื่อ เออเขาปล่อยแม่งไอ้เหี้ย
ก็ไม่ใช่แยะไป ก็นี่แนะนำไงสร้างสนามไว้สนามนึง รถเข้าไปไม่ได้คนดูก็ดูแค่บนอัฒจันทร์
ไม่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 สุดท้ายมันไม่อยู่ตรงนั้นไอ้เต๋ไม่มันไม่อยู่ตรงนั้นต่อให้มึงทำมาแบบไหนมันก็ไม่มีใครพอใจไป
ไม่สร้างไหม ไม่ใช่หมายถึงว่ามันเล่นกับรถหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยก็สร้างสนามให้มันเข้าไปเลย
ไม่ได้อ่ะสมสมมติมึงท้าทางสนามสุดท้ายอีกฝ่ายหนึ่งก็เสียเปรียบไง
เสียเปรียบเรื่อง
เอาที่กูทำอยู่มันก็ที่กูบอกนี่ไงก็คือมันก็มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกับที่มึงบอกนะ
เรื่อง
ที่กูออกกฎไปวันเนี้ย
ไม่ใช่หมาย
มันก็ไม่ได้แตกต่างอะไรที่มึงบอก
หมายถึงว่ามันเล่นมันไม่มีใครบุกกันใช่ไหมล่ะ
อ่ะใช่
อ่าก็ใช่ไงไม่มีมันไม่มีใครบุกกันแล้วก็
ก็ก็นั่นแหละสุดท้ายถ้ามึงเอาสุดท้ายถ้ามึงเอาอันนี้เข้ามามันก็มันก็เยอะเยอะไงมันก็เยอะ
แล้วพอ
ฮัลโหลลุงมาแล้วว่าไง
แยะไง
ว่าจากไหนที่นอกความหัก
ไม่ ไอติมันจะมาถามวันนี้เล่นไหม
ว่านายน่ะหมอ นายบอกเอาไหมล่ะมาดิพี่ตีพร้อมถ้าพี่ตอนหนึ่งผมพร้อมสนองเอาไหม
กูอยู่บ่ายหนึ่งอ่ะเมื่อวานอ่ะไม่มีใครขายของเลยสัตว์ ขายของยังห่วย
ฮะ อะไรนะผมไปพร้อมพี่ตีนะอย่าบอกนะว่านั่งอยู่คนเดียวอีกอ่ะ
ไม่กูเห็นชื่อมึงอยู่ในห้องด้วยนะไอ้เซิร์ฟตอนกูย้ายเซิร์ฟอ่ะ
ไม่อยู่ผมออกผมออกแล้วผมนอนแล้ว
อยู่ อยู่
หลอนแล้วภาพติดตาแล้วอันนั้นอ่ะ
ชื่อมึงยังอยู่
ผมหลับแล้ว
ไม่อย่างที่มึงบอกอ่ะสมมติสมมติถ้ามึงถ้ามึงเปลี่ยนมาใช่ป่ะมันมันก็เป็นเหมือนเดิมไงสุดท้ายมันก็ต้องมีคน ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียเปรียบกูก็เลยตัดปัญหาง่ายๆคือไอ้กฎเทียนเนี่ยกูไม่ใช้แล้วก็คือมึงจะตีกันหรือไม่ตีกันทีซีปิดตีสองจบ งงปะ
แล้วแล้วยังไงไม่ตีกันตีสี่ปิดตีสองแล้วยังไง
อะไรเนี่ยลุงคนเลย
ก็ติดตีสองก็ก็ไปต่อแล้ว
อ๋อเรื่องเมื่อกี้เหรอนั่งดูอยู่
ต่อพรุ่งนี้
แล้วก็ไปต่อไปต่อไปต่อพรุ่งนี้ไงใช่ถ้ามึงไม่ตีกันอีกก็ก็ก็ปิด
โคตรน่าเบื่อ
ก็ปิดตีสอง
ก็ตีสโคปให้มันบังคับตีไม่ได้หรือยังไงอ่ะ
ไม่ก็กูทำไปแล้ว
ไม่ไม่เอางี้เอางี้ลุงไอ้ที่ผมที่ลุงเสนอเมื่อกี้ผมอ่ะเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันที่เป็นซุยนะเป็นแก๊งในเมืองด้วยผมว่าผมเห็นด้วยนะเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าผมให้เหตุผลว่าเมื่อกี้ขนาดผมเป็นคนดูอ่ะผมยังรู้สึกว่ามัน smooth มากกว่าตอนที่มันก่อนจะรีอ่ะก่อนจะรีมันตีกันก่อนใช่ไหมไอ้คู่ดีจีกับไอ้คู่ไอ้นั่นอ่ะมันตีกันก่อนแต่ผมนั่งลุ้นอ่ะเมื่อไหร่กว่าแม่งจะตีกันอ่ะโคตรนานอ่ะจนเซิร์ฟรีมันก็ยังไม่ตีกันอ่ะ
อืม
มันไม่มีใครยอมเสียกันไง
โคตรน่า เออใช่มันไม่มีคนเสียยอมเสียประโยชน์ไง
ไม่ไม่คือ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 ถ้าคนอื่นอะมาพูดกับกูอะกูยังพอฟังเว้ยแต่ว่าคนใกล้ชิดมาพูดใส่กูอะกูก็รู้สึกว่าเออเฮียทำไมคนสนิท
อืม
สนิทมากๆคนหนึ่งมาพูดใส่กูแบบนี้แสดงว่ามันไม่ดีเด็นึกนึกภาพออกปะในเมื่อกูเป็นคนสร้างขึ้นมานึกนึกภาพออกไหม
อืม
กูก็คิดว่ามันอาจจะไม่ดีกูก็เลยปรับให้มันเป็นเหมือนเดิมจบ
นึกภาพออกไหมนึกภาพออกไหม
ฮะแต่คนรอบข้างลุงก็เป็นคนสนิทหมดทุกคนนะเนี่ย
นึกภาพออกไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงไอ้ที่อ้อนมันพูดใส่กูไม่ใช่ไอ้อ้อนมันพูดใส่กูบอกว่ากดแต่มันน่าเบื่อมันเยอะแยะไปหมดเลยตอนกูไปอะรอบล่าสุดตอนที่กูไปถามมันน่ะ
อะแล้วกูไม่ฟังอ่ะ อืม
ประเด็นคือไอ้อ้อนมันพูด บอกกดมันน่าเบื่อมันเยอะแยะมันเซ็ง
อ่ะเข้าใจเข้าใจ เข้าใจแต่หมายถึงว่า
เลย
อ่ามันมันก็ต้องเข้าใจแต่มุมมองมันอ่ะผมก็เข้าใจเพราะว่ามันเป็นคนที่เล่นอยู่มันเป็นอารมณ์มากกว่ามากกว่าเหตุผล
ใช่ถูก
แต่ถ้าสมมติว่าเรามีสติเรามานั่งคุยกันจริงๆอ่ะผมบอกเลยว่าการที่อะไรเกิดขึ้นแบบนี้มันดีนะเพราะว่ามันมีทั้งได้เปรียบแล้วก็เสียเปรียบในเกม มันคือมันคือแฟร์เข้าใจป่ะมันคือแฟร์อ่ะถ้าตอนที่มึงตั้งรับมึงก็ได้เปรียบไง
อืม
ตอนที่มึงบุกมึงก็เสียเปรียบไง แต่ถ้าสมมติว่าแต่กฎก่อนหน้านี้มันเป็นแบบว่าคือถ้าไอ้เฮียบอมมันไม่บุกให้ไอ้เฮียออนมันก็ไม่บุกแล้วมันจะตีกันกี่โมงอ่ะ
ก็เลยตัดสินง่ายๆก็คือมึงก็เล่นตามมึงก็เล่นตามแบบแบบนี้ไปเลยมึงจะไม่บุกกันถึงตีสองก็คือทีซีปิดถึงตีสองก็ก็ประกาศเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้สามทุ่มใช่ป่ะสามทุ่มใช่ไหมบ๊อบ สามทุ่มเริ่มเล่น
เอาจริงๆนะผมก็ไม่ติดปัญหานะที่พี่ตั้งกฎใหม่มา
ไม่ใช่หมายถึงสองทุ่ม
ไม่ที่ลุงเขาพูดนี่คือไอออนมันติดไอออนมันติด
มันมีคนที่มันติดแล้วก็มีเด็กๆพวกมันก็ติดเหมือนกันมันมันมีฝั่งที่ไม่ติดแล้วก็ฝั่งที่ติดเข้าใจป่ะอันนี้เข้าใจได้เพราะว่ามันมีฝั่งมันมีฝั่งที่เสียเปรียบแล้วก็ ไม่เสียเปรียบไง
อ่าครับพี่
เอออันนี้อันนี้เข้าใจมุมมันอยู่
เอางี้ผมพูดแบบนี้ดีกว่าอ่ะถ้ายกตอนกรณีง่ายๆเลยลุงต้องไม่ใช่มองถึงไอไอไออะคาเดมี่ตีกับดีจีเอาเอาผมเนี่ยอ่าถ้าผมตีกับไอ้บ๊อบเนี่ยตอนเนี้ยผมไม่มีแผลอะไรกับไอ้บ๊อบอ่ะผมก็จะเล่นกับมันนะว่าบุกกับรับอ่ะมันก็บุกกันแบบในเกมอ่ะก็มันก็ยังเล่นได้อยู่แต่ถ้าไอ้บ๊อบกับผมเนี่ยตัดเพื่อนกันแล้วเนี่ยผมไม่บุกแน่นอน
อืม
ยังไงกูก็ไม่บุกไอ้เฮียบ๊อบก็ไม่บุกแน่นอนใช่ไหมบ๊อบ
อ่าใช่
จนประเทศลีอ่ะ
ไม่มีใคร
ใช่มันไม่มีใครอยากแพ้สุดท้ายแล้วมันก็ต้องออก scope มาตีกำกับพฤติกรรมผู้เล่นอยู่ดี
มันก็ยืนกันไม่ก็ก็ยืนได้มัน สามทุ่มไปตั้งแต่สามทุ่มจะตีสองทั้งวันไงก็จบ
ไม่แต่ผมพูดไม่แต่
เดือนหนึ่งไงก็เดือนหนึ่งก็สนุกอีกแบบหนึ่งไงในมุมกูมันก็สนุกอีกอย่างนึงไงก็คือมึงยืนกันอ่ะก็ก็ใครก็ใครยืนก็ใครยืนกันน่ะนานที่สุดคือคนผู้ชนะเว้ย อ่ะสมมติว่าวันหนึ่งวันวันวันอ่ะสมมติมึงยืนกันมามาสี่วันแล้วใช่ไหมแล้ววันที่ห้าคนที่เฮียบ๊อบป่วยต้องไปโรงเรียนหรือว่าไปโรงพยาบาลเท่ากับว่าไอ้เฮียบ๊อบก็จะเสียเปรียบ ถูกต้องไหมไอ้เซิร์ฟ
ถ้าคนฝั่งไหนมันไม่พร้อมมากกว่าคนนั้นก็แพ้
เออเดี๋ยวมึงก็ยืนนับคนอ่ะเฮ้ยมึงมึงจับคนนี้คนวันนี้มันขัดปะ
สนุกสนุกสนุกไม่สนุกแต่ไว้ก่อนนะสนุกสนุกแต่ไว้ก่อนไว้ก่อนสนุกสนุกแน่วันนี้
เอาเถอะ
ไม่คือสุดท้ายแล้วคืออย่างที่กูบอกว่า
เบื่อเกิน
ไม่รู้อ่ะคือกูว่าอยากทำให้มันแบบดีทั้งสองฝ่ายเข้าใจไหม
มันต้องมีส
ทำให้ดีที่สุด
ด้วยไม่ใช่ว่าให้
ใช่มัน
ขนาดนั้น
ใช่มันมันไม่ตอนเนี้ยผมอะอยากพูดอะไรกับลุงอย่างหนึ่งนะคือมันมันถูกต้องคนใกล้ตัวมันพูดแต่สุดท้ายแล้วอ่ะมันทำเพื่อเมืองเว้ยมันต้องเอาความสัมพันธ์เนี่ยไว้ก่อนแล้วแล้วอะไรที่มันเป็นผลดีกับเมืองเนี่ยลุงต้องตัดสินใจว่าไหนมัน work แล้วก็ต้องทำไปเลยแต่ไม่ใช่แบบว่าอ่ะสมมติว่าผมมันน้อยใจลุงอาตี๋มาน้อยใจลุงไอ้เหี้ยลุงก็ไม่ต้องทำแล้วเซิร์ฟไปสัตว์ อ่ะผมพูดแบบมองในฐานะมุมมองคนผู้ใหญ่อ่ะ จริง
ๆเดี๋ยวค่อยว่ากันอันเรื่องนี้ แต่แบบนี้เล่นกันไปก่อน ถ้ามันเกิดปัญหาเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกรอบนึง
ไม่หมายถึงตอนนี้กำลังเป็นแบบไหนนะ แต่ผมว่ายังไงก็ได้ผมเป็นยังไงก็ได้เพราะว่าสุดท้ายแล้ว
ไม่ ตอนนี้เป็นแบบเดิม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 
ถ้าผมตีไก่บ๊อบถ้าตีกันเอาสนุกอะผมก็บุกให้มันอยู่
ก็เลยไม่ก็ไม่ต้องเล่นใช้รถทั้งคู่เลยไง ถ้าเล่นกันอ่ะ
เอาสนุกอ่ะผมบอก
ก็เล่นเลือนก็เล่นเลือนก็นั่นแหละแล้วก็ลำกันในวออ่ะไอ้เหี้ยเราก็ไม่ต้องไปบุกว่ะไอ้เหี้ยให้แม่งรอไปว่ะ
เออ
น่ะเออแล้วก็ลำกันแบบนั้นน่ะไอ้เหี้ยสนุกยังไงไว้ก่อนนะ
ไม่แต่ว่าไอ้ที่กูคิดมาเนี่ยมันมันจะมีข้อหนึ่งที่กูยังงงอยู่ คือตอนเนี้ยแบบไหนมันจะได้เปรียบสมมติใช่ป่ะมึงกับไอ้บ๊อบตีกันแล้วสุ่มหัวก้อยไอ้เหี้ยบ๊อบบุกใช่ไหม
อ่า
ครับ
และไอ้บ๊อบแพ้มึงใช่ไหม
อ่า
อ่าไอ้บ๊อบแพ้แล้วคนคนคนบุกอะแพ้ตลอดเลย มันจะไปอยู่ที่ตรงไหนวะ
อ้าวมันก็รับอย่างเดียวไง
แสดงว่า ไม่ไม่มันจะไปอ่ะสมมติสี่สี่
ก็ได้ ฟังฟังคนที่บุกแล้วชนะอย่างเดียวมันก็ชนะไปเลยไงเกมอ่ะอ่ะแล้วผมบุกชนะ
คน ไม่คนที่ไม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 ่ใช่
ลุงห้าเก
ไม่ใช่คนที่บุกแพ้ คนแพ้แพ้อย่างเดียวอะ
คน ก็ตั้งรับอย่างเดียวอะพี่ตั้งรับอย่างเดียว
เออคนแพ้ก็ตั้งรับอย่างเดียว
ไม่ถ้า แบบไม่ไม่ไม่ใช่ถ้าตั้งรับตั้งรับ ตั้งรับไปแบบสลับกันอะสลับกันอะสลับกันแบบ
สลับ
สี่สี่ละสลับกันสี่สี่ละคนที่บุกมันก็จะเสียเปรียบไง
อ๋อ อ่าอ่าถูกต้องเพราะสุดท้ายแล้วมันคือการโยนเหรียญไง
อ๋อ ไฟแรกใช่ไหม พี่ไฟแรกใช่ไหม
ไฟแรกเราเราต้องเข้าใจว่ามันคือไอ
อ่า งั้นก็คือวัดกัน
เอ็น จี ไงลุง ใช่
งั้นก็คือวัดกันที่การโยนเหรียญ
ใช่
คือข้อเสียเปรียบก็คือโยนเหรียญ
ไม่ อ่ะเอางี้เหมือนเราเราไปแข่งเนี่ยอ่ะลุงเราอยากได้สีน้ำเงินถูกต้องไหมเพราะว่าสีน้ำเงินมันได้เปรียบแต่สุดท้ายแล้วมันก็คือการโยนเหรียญไง เพราะว่ามันไม่ได้สีน้ำเงินตกที่เราอย่างเดียว มันอ่ะวันเนี้ยกูอาจจะโยนได้ก้อยกูแพ้มึง
อ่า
แต่วันข้างหน้ากูอาจจะโยนได้หัวกูก็ได้ไง
อืมอืม
คือมันไม่ได้ตีกันแค่รอบเดียวไงลุง
นั่นคือเขา
ต้องเข้าใจ
ไอ้
เออ มันมันต้องมีมันมันคือเอาง่าย มันลดแคปการได้เปรียบลงไปเยอะมาก แต่ถ้าสมมติว่าลุงกลับไปเป็นแบบเดิม คนที่ไม่บุกก็คือคนที่ได้เปรียบ
อืม
ก็มันไม่บุกทั้งคู่เลยทีนี้ ก็ไม่ยอมเล่นกันทั้งที เพราะว่าอยากให้ตัวเองได้เปรียบไง ไม่มีใครอยากเสียเปรียบ แต่ถ้าสมมติว่าสภาโยนเหรียญปุ๊บอ่ะอันนี้คือบังคับแล้วว่าครั้งแรกเนี่ยต้องมีคนเสียเปรียบ แต่สมมติว่าถ้าผมได้บุกแล้วผมตีบ๊อบชนะ เท่ากับว่าผมไปได้แต้มต่อนะ
อ่าอ่าอ่าใช่หนึ่งแต้ม
เออ ผมได้หนึ่งแต้ม แล้วก็มันก็เป็นแบบเมื่อกี้ไงที่อาคาเดมี่มันเป็นสามกับสี่แสดงว่ามันต้องตีไอ้บ๊อบสองรอบ เพราะไอ้บ๊อบมันตุนแต้มมาตอนแรกไงที่ไปชนะแมตช์บุกสองสองเกมไง
คือ คือไม่คือบุกบุกกับกันเนี่ย ตอนแรกกูคิดมาเป็นแบบนี้ แต่ทีเนี้ยกูอะยังไม่ได้ใช้ ตอนแรกกูคิดว่าจะเป็นแบบนี้แต่บอกไม่ทันเนี่ยก็คือ สมมติใช่ป่ะพวกมึงอ่ะคือตอนเริ่มใช่ไหมจะเปิดวงได้ดูใช่ไหมเซิร์ฟได้ดูใช่ป่ะว่ามึงต้องไปอยู่ในวงใช่ป่ะแล้วทีเนี้ยกูจะให้บริเวณวงของมึงครึ่งของมึงอ่ะเหมือนฟุตบอลอ่ะเป็นวงกลมใช่ไหมคิดว่าอ่ะเป็นสนามฟุตบอลละกัน สนามมึงอ่ะ ฝั่งมึงอ่ะจะวางรถได้สามคัน ฝั่งไอ้บ๊อบก็จะวางรถได้สามคัน
อืม
หรือจะขึ้นว่าไอ้เฮียบ๊อบจะไม่วางก็ได้ในฝั่งกัน แต่ฝั่งบุกก็วางรถได้สามคันนึกภาพปะในในสนามของมึงนะในครึ่งของมึง
อืม อืม
เพื่อจะบุกเขาให้มันไม่เสียเปรียบจนมากเกินไปอะไรประมาณเนี้ย
อ่ะแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกก่อนว่าวงเนี่ยแค่ไหน
วงมา
ระยะแค่ไหน
เจ็ดสิบ
ไม่วงวงวงแค่ไหนเจ็ดสิบนี่มันคือเท่าไหร่ล่ะในเกม
ถ่ายบ๊อบอะเนี่ย
เนี่ย
ประมาณไหนอ่าเดี๋ยวผมดูแป๊บ
ประมาณเนี้ย
ไม่ทำไมมันใหญ่กว่านั้นวะ
นึงอ่ะ อ่ะถ้าใหญ่แบบเนี้ยฟังนะคนที่มีปืนน้อยกว่าก็จะไม่บุกอยู่ดี อืม ถ้าฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่หมายถึงอันเนี้ยหมายหมายถึงกฎ
อ่ะเข้าใจก็มีรถสามคันไงอ่ะก็มีรถสามคันแล้วแบ่งครึ่งไงใช่ไหมแต่ลุงต้องเข้าใจว่าไอ้ที่มันไม่บุกเพราะว่าระยะปืนมันไม่ถึงซึ่งถ้ามันมันอยู่
กฎ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงหมายถึงอันเนี้ยเอามารูปแบบในการที่เล่นแบบบุกลับไงบุกลับไงกฎของบุกลับ
อ๋อ
วายไฟบุก
เอามามาเพิ่มไปอีกนะอ๋อก็ดี
ใช่ปาเพิ่มแต่กูแต่กูอ่ะไม่ไม่ได้เอาใส่เข้ามามันใส่ไม่ทัน เพราะว่าอันนี้มันเริ่มไปแล้วไงก็จะมาเปลี่ยนตอนที่ครึ่งไฟแล้วไม่ได้แล้วตอนแรกอ่ะ
แต่ตรงๆนะ
บอกเฉยไม่ทัน
อาจจะพูดตรงๆนะมันมีไม่กี่แก๊งนะที่มันจะไม่ยอมเสียประโยชน์ซึ่งกันและกันอย่างเงี้ยปกติกูก็เห็นที่แฟมยูมาเล่นมามันก็ใส่กันตลอดนะ
ไม่ถ้ามันไม่เกลียดกันจริงต้องยกบอกกันนี้ถ้ามันมันถึงขั้นถึงแบบเอาไปเผาผีกันแล้วอ่ะด่าพ่อไอ้บ๊อบแล้วอ่ะมัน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 เป็นแบบนั้นมันเป็นแบบนั้นคือ
เพราะ ปกติ ไม่ปกติมันมันในนี่พี่ ไม่ค่อยยึดติดกับรถไง
รูปแบบเก่าไม่รูปแบบเก่ามันเล่นได้มันเล่นได้มันเล่นได้ต้องเข้าใจมันเล่นได้แต่ถ้าสมมติว่าอาจจะมันเป็นแบบพี่ตีเซริวเตียผมเนี่ยเรายังไม่มีเรื่องหมางกันนะแต่พูดว่าถ้าเป็นเซริวกับ เอช แอล ก็จะอีกแบบนึงไง อ่ะยกตัวอย่างพี่ตีง่ายๆเลย มึงก็ไม่บุกแน่นอน
แล้วถ้าเป็น DG กับ เอ ที อาร์ บุกไหมบ๊อบ
ถ้ามันไม่อยู่ข้างหลังอะผมก็ถ้าปืนมันไม่คมมากผมก็เล่นได้อยู่แต่อ้อนมันคมไงมันมันมันยิงคมอยู่ แล้วมันยิงฟรีอะมันไม่เอาอะไรเลยพี่พอผมจะยิงยิงวัดกับมันอะมันก็ปิดมุมผมอะ
อ่าเข้าใจอยู่เจอคนเก่งอะนะ
ใช่แล้วผมทำอะไรไม่ได้
อ่ามันพีคง่ายเว้ยมันเล่นกับรถมันพีคมุมมึงมึงมึงต้องเอาง่ายมึงต้องวนจนกว่าจะ
ใช่
ก็ตั้งโล่ดิ
มันจะยิงมึงได้แต่มันก้าวแค่สองก้าวมันก็ยิงมึงแล้วอ่ะ
ใช่
ถ้ามึงจะเล่นกับมันได้มึงต้องคมเท่ามันถึงจะยิงเท่ามันได้
ลุง ลุง ลุงต้องเอา item ไอ้นี่มาดิตั้งโล่ สามพก item ตั้งโล่ได้
ห่วย
อ๋อเอออันนั้นอันนั้นอันนั้นก็ได้อันนั้น
สามอัน ไม่ต้องใช้รถไม่มี
ห่วย
ก็ได้
พ็อปเลยไม่มีพ็อปเลยในวงนั้น
ทำ
และเอาโล่มา
ห่วย
ตั้งได้
แต่ก็เฮียแล้วก็เป็นเป็นคนละเกมเลยทีเนี้ยก็เป็นเกมใหม่ไปเลยอ่ะไอ้เฮียแต่หมายถึงว่ามันก็ได้นะ
ก็ตั้งได้ ก็แค่แค่ปืนไงแค่แค่สามชิ้นไงฝั่งละสามชิ้นแค่นั้นเนี่ยจบ เอามาช่วยด้วยแค่นี้แล้วจบละ
เออเดี๋ยวค่อยว่ากันเถอะเรื่องกฎพวกเนี้ยไอ้เหี้ย
อืม นั่นแหละ
แต่แต่ถ้าสำหรับผมอ่ะที่ผมผมแบบมอง
เพราะมึงไงบ๊อบทำให้มีเรื่องทะเลาะแบบนี้
มองในฐานะคนนอกนะ
เอา
เพราะมึงอ่ะ
ผมมองในฐานะคนนอกที่นั่งดูมันทั้งคู่นะผมรู้สึกว่าก่อนรีอ่ะดูพวกมันไม่สนุกเลยแต่หลังรีอ่ะ
ผมขอโทษพี่ผมไม่ได้ตั้งใจ
เออสนุกสนุก
สนุกมาก
มันก็ตีละ
สนุกมากเอาแค่นี้ดีกว่าคือผมไม่เอาแก๊งมันเป็นที่ตั้งเนี่ยเอาผมเนี่ยเป็นคนนอกที่ที่ดูเมืองเนี่ย
ขี้โม
ผมรู้สึกว่าอันอันใหม่เนี่ยสนุกกว่าเยอะ
ขี้โม
แล้วแล้วซึ่งซึ่งซึ่งการทำเมืองเนี่ยผมรู้สึกว่า
ขี้แก
มันต้องดูหลายๆอย่างนะดูหลายๆอย่างไม่ใช่ว่า
ขี้โม
ก็แค่แก๊ง อ่ะกูต่อยมึงจริงนะไอ้ตีไอ้สัตว์กูช่วยลุงทำอยู่ไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูทืบเซริวจริงด้วยเดี๋ยวกู
เอา
ไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยนี่ไม่มีเชี่ยอะไรนะไอ้เชี่ยเนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรนะเปิดร้านกาแฟโง่ๆเปิดดูหี่ไปวันๆไอ้สัตว์
ทืบไปเหลื่อมจริงด้วย เออ เออ
ไม่มี
แล้วจะ
แม่งเวลา
นะ
ทำทรงพูด
นั่งดู
ผมเดินไม่
เยอะอีกไอ้เหี้ย
ดูตลอดนั่งดูตลอดนั่งดูตลอด
ลงลงฟังนะ ผมจะไปซื้อกาแฟร้านแม่งไม่กลัวตีนผมผมไม่อยากซื้อเลยอ่ะแม่งโคตรกลัวตีน
กูหนี
ไอ้เต๋
ไปจะไปไป
ไปไปไปกัน
กูหนี
เนี่ย
ร้านดีกว่าไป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 เล่นท่อกันก่อนได้ไหมกูอยากเล่นท่อ
ไปเนี่ย
กูคาใจกับเมื่อวานนี้กูไปหม่งไม้เขาเยอะเกินกูอยากลองสนับ
เล่นอะไรแล้ว ไม่ สามคนจะไปช่วยสู้แล้วเราคนละแก๊งกันหมดเลยเราไปเปลี่ยนชุด
เออไม่มึง ไม่ ก็ไปมีชุดดิไปดิ
กูอยากเล่นท่อ
ก็เหมือนเกม Counter Strike มีฝั่งวางระเบิดกับฝั่งตั้งรับแค่นั้นเอง
เออไม่งั้นมันก็แคมป์แคมป์บ้านอย่างเดียวนะพี่ตีนะมันก็แคมป์บ้านกันอย่างเดียวรอมึงเดินมาหม่ง
ตำรวจ แต่บางทีอะ บางทีตำรวจก็ไปบุกบ้างก็ได้ก็ทำได้เหมือนกัน บางทีโจรตั้งรับก็มีในเกมแล้วแต่รูปแบบการเล่นกลยุทธ์ เอาแค่ simple อะไรที่มันง่ายๆนี่แหละพอแล้วไม่ต้องให้คนอื่นมาคิดอะไร
เพราะรูปแบบนี้กูไม่ได้คิดแบบเยอะเลยนะเหี้ยกำลังนั่งแดกข้าวอยู่แล้วมันไม่ได้มา
เปลี่ยนละ
อ้าว ตอนนี้ก็ได้มั้ง
ไหนคนเยอะเห็นไหมหน้ามันเปลี่ยนไม่ได้
อ่าโอเค โอเคโอเค
เวลาเปลี่ยนร้านเสื้อผ้าที่นี่มันเห็นคนอื่นด้วยไงมันไม่ได้เห็นแค่เรา เอาเดี๋ยวนะ
แต่ระยะปืนไอ้เหี้ย เอ็ม เค ทู นี่เหี้ยจริงนะไอ้เหี้ยเซิร์ฟ
ไม่มันเร็วมันเร็วมันเร็วเมื่อกี้ถ้าเอาจริงถ้าเรื่องเรื่องเมื่อกี้ถ้าคันนี้มันมีปืนสี่มันจะไม่เกิดอะไรแบบนี้ มันก็จะเป็นอีกมูดนึง
ไม่ มึงมึงกูให้ทายว่าระยะปืนอะเอ้ยสีดำมึงใส่สีดำมา
หนึ่งสองศูนย์สี่หนึ่งสองศูนย์สี่มาหนึ่งสองสี่สี่สองแค่นั้นแหละจบ
มืออะไรนะพี่เต๋
หนึ่งสองศูนย์สี่สี่สอง
หนึ่งแล้วนะ
หนึ่งสองศูนย์สี่สี่สองแค่นั้นแหละ เท่ดีมา
เออหล่อดีว่ะ
ใส่เสื้อโปโลนั่นแหละ เดี๋ยวนี้มาอยู่ในยุคที่เราจะไม่ใส่
มึง มึงว่าไอ้อ้าวไอ้เจ๋กูให้ทายว่าระยะปืนอะเท่าไหร่
ไม่รู้นะไม่เห็นในมุม
คือ
ปืนเล่นเห็นแต่
ระยะปืนอะ scope ไอ้เซิร์กมึงลองพูดมาว่าอ่ะเดี๋ยวกูจะบอกปืนเลเวลหนึ่งให้ปืนเลเวลหนึ่ง อ่าระยะห้าสิบมึงว่าเลเวลสองมันจะเท่าไหร่
ห้าสิบ เอ็ม เค ทู อ่ะสองร้อยห้าสิบ
เฮ้ยพี่ตีพาไปเก็บก่อนดิก่อนเยอะจัดเลยแม่งมันอยู่ในตัวได้ไง
เอาสาระ เอาสาระเอาสาระ
อ๋อผมเปิดกาชา มันจะปล้นของผมไม่ได้ลุงมีกาชาเนี่ย
ไม่ได้
เปิดไม่ได้ใช่ป่ะโอเค
ไม่แล้วมึงใส่ก่อนได้ปะ
ไม่ได้มันล้น
มึงมึงไปไปเลเวลเลยมึงว่า scope ปืนเท่าไหร่อ่ะปืนเลเวลหนึ่งห้าสิบมึงว่าปืนเลเวลสองจะเท่าไหร่
ร้อย
โอ้ยเหี้ยเวลสองอ๋อเวลสองนิดเดียวหกสิบอะนิดเดียวเพิ่มมานิดเดียว
อ่ะเลเวลสามเท่าไหร่
อ่ะเจ็ดเจ็ดสิบอะ
อ่ะเลเวลสี่แปดสิบ
เลเวลสี่เลเวลสี่ใบร้อยยี่สิบ
ไม่ เลเวลสี่คือแปดสิบ
อ่ะ
อ่ะแล้วมึง
ไกลจังวะ
อ่ะก็คือเพิ่มทีละสิบไงจากห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบ
ไม่น่าจะทีละสิบนะจากสามไปสี่อ่ะลุงมีข้อมูลจริงป่ะเนี้ย
มีมีมีข้อมูลจริงมีมีมี
ไม่น่านะเพราะว่าสามกับสี่นี่คนละโลกเลยนะ
ไม่จริง
ไม่มีจริงไม่มีไม่ใช่ กูเอาคอเป็นประกันไม่ใช่ถ้าหา
มึงไปหามามึงไปหามามึงไปหามามึงจะมาเถียงสคริปต์ได้ไงก็สคริปต์มันเขียนมาแบบเนี้ยไอ้เหี้ย
สคริปต์มึงเก๊อะไรไอ้เหี้ยเขมรไล่ตัด ล้านเปอร์เซ็นต์นี่เฮียสามกับสี่คนละสู้กันไม่ได้เลยพี่ตีสามกับสี่อ่ะ
ไอตีมีปืนอะไรมีปืน
ไอ้เฮียอ้อนร้องเป็นหมา
มึงมีปืนอะไรมึงปืนมึงมีปืนอะไร
เฮ้ยฮัลโหลครับขอซื้อกล่องกล่องซ่อมหน่อยครับคุณผู้หญิง เหม่ออยู่
ไม่มีค่ะพี่ชาย
โอ๊ยเอา
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ไม่พอใจ
ขอโทษค่ะ
ไม่พอใจกันเหรอสวนนะ